การสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงาน เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ทีมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีความสุข ในการทำงานวิธีสร้างแรงจูงใจมีหลายรูปแบบเช่น หนึ่ง การยอมรับและชื่นชมผลงาน ให้คำชมทันทีเมื่อเห็นผลงานดีๆ มอบรางวัลหรือการยกย่องในที่ประชุม สอง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและท้าทาย เป้าหมายควรวัดผลได้และสามารถทำให้สำเร็จได้จริง กระตุ้นให้ทีมรู้สึกมีส่วนร่วมและรับผิดชอบร่วมกัน สาม สร้างบรรยากาศการทำงานที่ดี เปิดโอกาสให้พูดคุยแสดงความเห็น สร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนร่วมงาน สี่ ให้โอกาสในการพัฒนา ส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือฝึกอบรม มอบหมายงานที่ท้าทายเพื่อพัฒนาศักยภาพ ห้า ระบบรางวัลและผลตอบแทน ให้รางวัลเมื่อทีมทำผลงานได้ดีเช่นโบนัสวันหยุดพิเศษ และอื่นๆ ความยุติธรรมในค่าตอบแทนก็เป็นแรงจูงใจสำคัญ หก การเป็นผู้นำที่ดี ผู้นำควรเป็นแบบอย่างมีความรับผิดชอบและสร้างความไว้วางใจ รับฟังความคิดเห็นและช่วยแก้ปัญหาอย่างจริงจัง